ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้นะครับมาตอบคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาทาง YouTube ช่องหลักก็คือช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าน้ำมันเครื่องนะครับผมเพิ่งทำการเปลี่ยนไปไม่นานนะครับ เวลาผมเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายนะครับทำไมน้ำมันเครื่องผมถึงดำจัดนะครับมันเป็นเพราะน้ำมันเครื่องนะครับไม่ดีหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาตอบคอมเมนต์นี้กันนะครับเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆเรามารู้จักกับคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องและก็หน้าที่ของน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปฟังคอมเมนต์จะไปฟังคำตอบนะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับก็คือน้ำมันเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์ของมอไซค์นะครับเพื่อนๆหน้าที่หลักๆเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือนะครับรู้รู้กันอยู่แล้วว่าน้ำมันเครื่องใช้ในการหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับอ่าในในข้อที่หนึ่งนะครับดังนั้นน้ำมันเครื่องที่เข้าไปอยู่ภายในเครื่องยนต์มันก็จะมีข้อปลีกย่อยออกมาอีกนะครับอย่างเช่นว่าน้ำมันเครื่องจะช่วยในการลดความฝืดของเครื่องยนต์ลดความสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องนะครับจะไปเป็นตัวคั่นกลางระหว่างชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับจะไม่ได้เสียดสีกันโดยตรงนะครับจะน้ำมันจะเป็นตัวกลางให้นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือนะครับคุณสมบัติข้อที่หนึ่งของน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆคุณสมบัติข้อที่สองนะครับเพื่อนๆอย่าลืมว่าน้ำมันเครื่องนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้พูดไปแล้วว่าน้ำมันเครื่องอ่าจะเข้าไปคั่นกลางนะครับหรือว่าเป็นตัวกลางระหว่างชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ไม่ให้เครื่องยนต์เสียดสีกันนะครับนั่นหมายความว่านะครับน้ำมันเครื่องจะเข้าไปเป็นฟิล์มป้องกันกำลังอัดรั่วไหลนะครับนั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องจะเข้าไปชโลมชุดเชื้อสูบกระบอกสูบนะครับไม่ให้อ่ากำลังอัดที่เครื่องยนต์อัดในจังหวะอัดที่จะจุดระเบิดนะครับไม่ให้กำลังอัดอ่ามันรั่วไหลไม่ให้กำลังอัดมันลอดแหวนลงมาที่ท้องอ่างนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเราจะสังเกตได้ว่านะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนอ่าเวลาสูบมือเรานะครับสูบแล้วไม่มีแรงอัดไม่มีแรงดันนะครับถ้าเป็นสูบมือสมัยก่อนนะไม่มีแรงอัดไม่มีแรงดันนะครับเราจะเอาจระบีหรือว่าเอาน้ำมันหรือว่าเอาน้ำนะครับสุดท้ายก็คือน้ำลายนะครับที่เอาใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆทีนี้พอเราเอาน้ำลายใส่เข้าไปหรือว่าน้ำเปล่านะครับก็กลายเป็นสูบนั้นมีกำลังอัดนะครับมีแรงดันนะครับนั่นหมายความว่าความชื้นนะครับจากน้ำมันเครื่องนะครับจะเข้าไปเป็นนะครับ ฟิล์มป้องกันกำลังอัดรั่วไหลนะครับเพื่อนๆนั่นแหละนะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง นะครับที่ เป็นหน้าที่แล้วก็ คุณสมบัติของน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาลำดับต่อมาลำดับที่สามเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำมันเครื่องนะครับที่เข้าไปอยู่ภายในเครื่องยนต์นะครับจะต้องป้องกันสนิมได้ นะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องจะต้องป้องกันสนิมได้นะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องนะครับป้องกันสนิมไม่ได้ นะครับ อ่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อ่าในตัวเครื่องยนต์ของเรานะครับในตัวเครื่องยนต์ของเรา นะครับ ในตัวเครื่องยนต์ของเราไม่ว่าจะเป็นรถสองจังหวะรถคาบูหรือว่ารถหัวฉีดหรือว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่แน่ๆนะครับภายในตัวเครื่องยนต์ของเรานะครับจะมีรูรูหนึ่งที่ต่อเข้าไปถึงห้องเครื่องยนต์นะครับ อ่ามีรูรูหนึ่งที่ต่อเข้าไปถึงห้องเครื่องยนต์ไอ้รูตรงนี้นะครับในรอบเดินเบานะครับมันจะดูดอากาศเข้านะครับในรอบเดินเบามันจะดูดอากาศเข้า นะครับไอ้รูระบายรูหายใจทั้งหลายแหล่นี่แหละนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้ เวลารอบสูงๆนะครับเขาถึงจะดันอากาศออกนะครับดันอากาศออกนะครับเพื่อนๆดังนั้นในช่วงรอบเดินเบานะครับ มันดูดอากาศเข้าดูดเข้าปล่อยออกดูดเข้าปล่อยออกดูดเข้าปล่อยออกใช่ไหม นะครับความชื้น นะครับความชื้นไอน้ำที่มากับอากาศจะเข้าไปภายในห้องเครื่องดังนั้นคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องจะต้องป้องกันสนิมได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องนะครับที่เข้าไปภายในห้องเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆ น้ำมันเครื่องที่เข้าไปภายในห้องเครื่องยนต์นะครับในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์มีการเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์จะเกิดความร้อนนะครับเพื่อนๆชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์จะเกิดความร้อนนะครับ รวมถึงอุณหภูมิจากการเผาไหม้นะครับเครื่องยนต์มันจะร้อนนะครับทีนี้น้ำมันเครื่องจะเข้าไปนะครับนำพาความร้อน นะครับออกมาจากชิ้นส่วนหรือวัตถุนั้นๆนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าน้ำมันเครื่องจะเข้าไปช่วย ระบายความร้อนภายในเครื่องยนต์ได้นะครับรวมไปถึงนะครับรถรถรถบางรุ่นนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องนะครับ นำไป นำไปดูดซับความร้อนมาแล้วนะครับ จะถูกส่งไปที่ oil cooler นะครับจะถูกส่งไปที่ oil cooler oil cooler มีหน้าที่ระบายความร้อนหรือว่าลดความร้อนลดอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องก่อนที่จะนำกลับมาใช้อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือนะครับ น้ำมันเครื่องใช้ในการระบายความร้อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับ ข้อต่อมานะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องมีหน้าที่ ชะล้างทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ นะครับย้ำเลยนะครับน้ำมันเครื่องมีหน้าที่ชะล้าง ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์เราจะสังเกตเห็นได้จากโฆษณา นะครับโฆษณาน้ำมันเครื่องทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลยนะครับ เขาจะพูดถึงนะครับ การทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์หรือว่าอาจจะเป็นเอาคนเข้าไปนั่งขัดขัดถูๆอยู่ภายในเครื่องยนต์นั่น นั่นก็คือนะครับเขาสื่อให้เราเห็นว่าน้ำมันเครื่องจะเข้าไป ช่วยทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจนะนะครับน้ำมันเครื่องชะล้างทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์ได้นะครับเพื่อนๆลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆ อ่าน้ำมันเครื่องนะครับคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องข้อต่อมาก็คือน้ำมันเครื่องนั้นนะครับ จะต้องไม่ก่อให้เกิดโคลนตมนะครับย้ำเลยน้ำมันเครื่องจะต้องไม่ก่อให้เกิดโคลนตมนะครับ อ่า โดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นรถอ่าที่มีระบบ อี จี อาร์ นะครับ อี จี อาร์ นะครับจะเป็นอ่าอยู่ในของรถยนต์นั่นแหละนะครับ อี จี อาร์ จะเป็นตัวดักมลภาวะบางส่วนนะครับเข้าไปเก็บไว้ในท้องอ่างหรือว่าในห้องในห้องเครื่อง นะครับรอการกำจัดอย่างถูกวิธีก็คือรอการถ่ายทิ้งแล้วก็นำไปกำจัดพร้อมกับน้ำมันเครื่องนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับไอตะกอนพวกนั้นขี้เขม่าพวกนั้นมันมักจะตกตะกอนเป็นก้อนนะครับดังนั้นน้ำมันเครื่อง นะครับจะต้อง นะครับ เป็นตัวละลายตะกอนตรงนั้นนะครับไม่ให้ไม่ให้มันตกตะกอนเป็นก้อนเป็นยางเหนียวนะครับเพื่อนๆในมอไซค์ของเราก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตได้ว่ารถหลายๆรุ่นนะครับ อ่าภายในห้องเครื่องนะครับดำปีเลยนะครับภายในห้องเครื่องดำปีเลย นะครับ ดำ นะครับทีนี้น้ำมันเครื่องมันจะไปชะล้างลงมาพอน้ำมันเครื่องไปชะล้างลงมานะครับน้ำมันเครื่องจะต้องป้องกันนะครับหรือว่าละลายตะกอนตัวนั้นนะครับไม่ให้ตกตะกอนเป็นก้อนถ้ามันตกตะกอนเป็นก้อนมันจะวิ่งไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆลำดับสุดท้ายเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะน้ำมันเครื่องจะต้องไม่รวมตัวกันกับอากาศน้ำมันเครื่องจะต้องไม่เป็นฟองอากาศนะครับเพื่อนๆถ้าน้ำมันเครื่องเป็นฟองอากาศ นะครับถ้าน้ำมันเครื่องเป็นฟองอากาศ ทีนี้เวลาเราทำเวลาเครื่องยนต์มันทำงานนะครับฟันเฟืองมันดีดมันตีกับน้ำมันนะครับ ถ้าตีดีดขึ้นไปแล้วตกลงมานะมันอมมันอมอากาศนะครับ มันรวมตัวกันกับอากาศมันจะเป็นฟองอากาศ นะครับถ้าน้ำมันเครื่องรวมตัวกันเป็นฟองอากาศนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องมันดูดขึ้นไปมันจะดูด ดูดขึ้นไปไม่เต็มที่ไม่เต็มสายนะครับไม่เต็มท่อมันจะมีอากาศขึ้นไปด้วยนะครับมันจะหล่อลื่นไม่ทัน นะครับมันจะขึ้นไม่เพียงพอนะครับมันจะทำให้เครื่องยนต์ของเราพังดังนั้น นะครับน้ำมันเครื่องจะต้องไม่เป็นฟองอากาศนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับ คุณสมบัติของน้ำมันเครื่องทีนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วว่าน้ำมันเครื่อง นะครับมีหน้าที่ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับดังนั้น น้ำมันเครื่องมันขึ้นไปเลี้ยงถ้าเป็นรถสี่จังหวะนะถ้าเป็นรถสี่จังหวะนะ ถ้าเป็นรถสี่จังหวะนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องจะขึ้นไปชะล้างทำความสะอาดภายในกระบอกสูบของเครื่องยนต์ชะล้างคราบเขม่าจากการเผาไหม้ไม่หมดจดนะครับคราบเขม่าที่เกาะอยู่ตามร่องแหวนนะครับมันจะชะล้างลงมาที่ท้องอ่างนะครับดังนั้นนะครับน้ำมันเครื่อง นะครับจะต้องดำนะครับ น้ำมันเครื่องจะต้องดำเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันไปกัดกร่อนออกใช่ไหมล่ะ นะครับ อ่า จากตัวเครื่องที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับเห็นไหมมันขาวสะอาดนะครับ แต่ตัวนี้มันค่อนข้างจะเหลืองนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับดำนะครับนั่นหมายความว่าไอตัวน้ำมันเครื่องที่อยู่ในรถสองจังหวะมันค่อนข้างจะกัดกร่อนออกนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไอตัวนี้รถไม่ค่อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆมันทำให้ อ่าเวลาใช้งานไปนะครับน้ำมันเครื่องมันติดอยู่ตามแข้งเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องมันแห้งเครื่องมันร้อนมันก็เลยแห้งติดมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวมันจะ สะอาดขึ้นกว่านี้นะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้ ในเมื่อน้ำมันเครื่องมันไปชะล้างคราบเขม่าลงมาที่ท้องอ่างแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไว้น้ำมันเครื่องจะต้องเป็นตัวละลายตะกอนนะครับไม่ให้ตะกอนนั้น ตกจับกันเป็นก้อนนะครับเพื่อนๆ อ่า ถ้าเมื่อไหร่นะครับน้ำมันน้ำมันเครื่องนะครับตกตะกอนเป็นก้อนนะครับเป็นยางเหนียวนะครับมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปอุดตันไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือว่าปั๊มน้ำมันเครื่องมันดูดไม่ขึ้นเนื่องจากน้ำมันเครื่องมันหนืดนะครับดังนั้นน้ำมันเครื่องนะครับคุณสมบัติก็คือดำได้ นะครับน้ำมันเครื่องดำได้แต่จะต้องไม่เหนียวนะครับเพื่อนนะครับในกรณีที่ อ่าน้ำมันเครื่องอ่าเราดำเราปล่อยออกแล้วมันดำนะครับ อ่ามีคำแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปซื้อน้ำยาพรัชชิ่งออยล์หรือว่าน้ำยาล้างห้องเครื่องมานะครับ อ่าเราปล่อยน้ำมันเครื่องออกปั๊บนะครับเราเอาน้ำยาพรัชชิ่งออยล์ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็แล้วแต่ อ่าแต่ละยี่ห้อเขาจะระบุมานะครับห้ามเร่งเครื่องนะครับใส่เข้าไปแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ สามถึงห้า นาทีแล้วก็ทำการปล่อยออกนะครับถ้าเป็นรถยนต์ก็เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องไปเลยนะครับเพื่อนๆของ รถยนต์มันจะมาอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ลิตรนะครับถ้าของมอไซค์จะมาป่องละหนึ่งลิตรนะครับเพื่อนๆนะครับมันมีสองขนาดนะครับน้ำยาพรัชชิ่งออยล์นะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้ผมก็มาตอบคอมเมนต์ตอบคำถามให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ นะครับก็ฝากนะครับติดตามเพจร้านร่ำรวยยานยนต์ด้วยนะครับคลิปส่วนหนึ่งอยู่อยู่ในช่องทางเพจนะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ